วิธีการเก็บข้อมูลลูกค้าหรือให้ลูกค้าได้สมัครสมาชิกรับข่าวสารคลิกไลค์ที่เคาน์เตอร์เก็บเงินในร้านนั้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะครับบางแห่งนั้นใช้ QR Code ติดตั้งไว้ในบริเวณที่มองเห็นได้ไม่ยากเพื่อให้ลูกค้าเข้าถึง URL หรือที่อยู่ของเว็บไซต์ร้านได้ทันทีนะครับอย่างที่ร้านดีเซลเป็นกรณีตัวอย่างที่สามารถกระตุ้นยอดขายจากการบอกต่อกันด้วยการคลิกไลค์บนร้านจริงๆผ่าน QR Code เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาแคมเปญนี้ได้รับความสนใจจนหลายร้านใช้เป็นแบบอย่างในการทำการตลาดระหว่างโลกจริงกับโลกเสมือนออนไลน์ วอลมาร์ทก็เช่นเดียวกันนะครับมีการสร้างสีสันในด้านการลดราคาหรือว่าขายสินค้าในราคาพิเศษโดยการสะสมยอดคลิกไลค์ในสินค้าชนิดต่างๆเมื่อถึงยอดที่กำหนดก็จะประกาศอย่างเป็นทางการบนหน้าเว็บไซต์ว่าพวกเราพร้อมที่จะลดราคาสินค้าให้แล้วอย่าลืมแวะมาซื้อนะครับ ร้านค้าในบราซิลก็คิดสวนทางกันนะครับคราวนี้ไม่ได้ให้ลูกค้าคลิกไลค์ผ่านหน้าร้านแต่ว่าอัปเดตยอดของการคลิกไลค์ของสินค้าบนโลกออนไลน์มาให้ลูกค้าที่ร้านค้าได้เห็นจำนวนก่อนจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อจากสายตาของสาธารณชนคนหมู่มากนั่นเองหลายคนที่ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะซื้อตัวไหนดีคราวนี้ก็มั่นใจมากขึ้นแน่นอนยอดผู้ใช้ Facebook ในโลกออนไลน์ขณะนี้อยู่ที่ 840 ล้านคนมากกว่าจำนวนคนของหลายๆประเทศนะครับ ดังนั้นการตลาดบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะเครือข่ายสังคมออนไลน์นั้นกลายมาเป็นอีกเรื่องที่สำคัญและข้ามไม่ได้แล้วและนี่คือหน้าที่ของ 60vidotcom นะครับ